สวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดีครับพี่น้องครับ
สบายดีเบิร์ดสุภูทุกคนมาพอกันกับช่องฟันครับเป็นจริงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ก็มากินข้าวกับบาโบ
<laughs> ครับ ครับผมคือเก่าคือเดิม
คือเก่าพี่น้อง คือเก่าที่เดิมที่โรงงานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ผมเติมฝนตกมาเนี่ย
มาเก่าเดิมนี่แหละ เพิ่มเติมคือฝนตกบรรยากาศดีหลายเย็นสบายมา
บรรยากาศก็ในยิ้วเขา
โบอะไรห่างพี่น้องหิวแล้ว ก่อนจะลงมือก็ฝากกดไลค์กด
เอา
Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ แต่ก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำเด้ก่อนสิลงมือนะ มามื้อนี้ได้ เขาเอิ้นว่า
ยังไง
พวงไข่
ห่วงใคร อุ้ย
ไก่ แล้วก็ใส่ไอ้บรอกโคลี
ฮะ
บรอกโคลีก็คือกะหล่ำดอกบ้านคอยเอิ้นกะหล่ำดอก
โอ้
มากับข้าวเหนียวพี่น้อง
บอกเคอรี่มาท่าน เอาลุยกับข้าวจัดไปก่อน
มากินน้ำกันพี่น้อง แซ่บๆหิวแล้ว
มาไอ้ลุยเลยเนี่ย
มา โอ้ลืมเอาไอ้บ่วงมาซดเลย
คำแรกแหกมัน บวง โอ้
กินได้กินได้ บักหลายพี่น้อง
เอาเลยพี่น้องลุยซะก่อนมา
มา พวงไข่มาบ้านมันจัดหายมื้อนี้ เป็นไรนัวมั้ย
โอ้ นี่แหละรสชาติ
นี่บรอกโคลี
แบบเล่า
ไอ้อยู่นี่มันเขาเอิ้นบรอกโคลีบ่
บ่แล้ว
อิหยัง
กะลอกกะหล่ำด้วยบรอกโคลีกับสีเขียว
กะหล่ำ แม่นบ่กันเดียวกันแต่ต่างกันมันสีเขียวสีขาว
แม่น แม่นบ่ มันเนี่ย มึงลองก่อน
สายพันธุ์อันเดียวกัน
ใส่ไก่ไว้
มันบ่แม่นใส่ พวงไข่มัน
พวงไข่ ง่าย
นี่แหละนี่แหละถ้าว่างัวเขาเอิ้นหนองงัวเขาจะเอิ้นหนองไก่ก็ได้นี่
น้องไก่เอา
ก็แม่นแต่ว่าพวงไก่อันนี้เด็กไข่มัน
ถ้าสั่งว่าพี่น้องมีว่าน้องไก่
มีตัวน่ะมันจะงัวมันก็ยังมี
มันกินข้าวกับน้องไก่วะเนี่ย
มา ก็บรรยากาศมันนี่โอ้พี่น้อง
โอ้แซ่บอยู่เด้
มันตกแห้งๆตั้งแต่เช้า นี่ตอนนี้ยังตกอยู่เที่ยงเลยพี่น้อง
อุดมสมบูรณ์เลย เอา แหวนลังเนี่ยมันเครื่องมือไป
วางไว้เลยพี่น้อง
แซ่บอยู่เลยเผ็ด
เอาไหม
มา น่ากินแบบ
แบบบ้านๆเนี่ย
มันบ้านถนอมถนอมกระเพาะ
แม่น แต่ว่ามันก็เผ็ดอยู่เด้
นี่ไอ้
เล็กไข่
ยอม ยอม
บ่ต้องยอมนะ กิน มันบ่เบิด
มากินนำหมู่ก็ยอมแน่ มันแพง
ต้อง
อันนี้ก็แพง
ต้องซ้ำเด้ เนื้อใจเหรอ
มากินนำหมู่ก็จะคุยเอา คุยเอา พ่อใหญ่ว่ะ เนาะ
พวงไข่ไปซื้อสองจาน
สองจาน
มันก็บ่แพงเนี่ย
เท่าไหร่
จานหนึ่ง 50 บาท แม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดหมก แล้วก็แบ่งกันคนละหน่อย นี่ ไข่หวานเป็นบรอกโคลีได้นี่ มันคือกันเลยนี่
เหมือน
บ่แม่นจั่งใด มันคือกัน
มันสีเขียว
หืม
มันสีเขียว
เอา ลักษณะคือกันเนี่ย
บ่แม่นอะ
ไข่หวานอันเดียวกัน แต่ว่ามันต่างแต่มันสีเขียวซื่อ
แม่น เจ้าเราเอาเรียบไป
แม่นติ ก็ว่าแม่นนะ
แต่หาบรอกโคลีคือบ่เห็นสีเขียว
มันต่างแต่สีซื่อๆ แต่ว่าสีสันคือกันนี่แหละ
บรอกโคลีเอเชียบ่
ฮะ
บรอกโคลีเอเชียบ่
โอ้ย มันก็สิแม่นตั๊ว
อันบรอกโคลีสายพันธุ์เมืองนอกบ่
แม่นๆ
เนาะ แม่นกับแม่น เดี๋ยวเราจะมากินนำพี่น้องเลย โอ้ย หน้าฝนหมดเลยเนี่ย
กินข้าวแข่งฝนพี่น้องเอ้ย
ที่ได้ฝนตก
บ่มีหม่องกิน
โอ้ แซ่บอยู่ด้วยเนี่ย
คุณกินไหม กินแล้วเบิด
โอ้ย พอทำนี่แล้ว
หลายเติบหน่อย
เอา มันก็จะหาเนี่ยมาอยู่
หืม
โอ้ ยอมรับว่าได้น่ากินแซ่บ เราชอบนะ น่องไก่มาเนี่ย
ไข่
โอ้ หมกน่องไก่
บ่มีหยังกินดอกพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อ
เมนูกลางเดือน แซ่บ ไอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บคัก
กินไป กินไปประทังชีวิตเพื่อมีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
คันบ่กินก็บ่ได้
คันบ่กินก็บ่มีเหื่อมีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซั่นดอกหวา
โอ้ มา ຄັກດູ
ໄຂ່ມັນຫຼายเติบนะ มันแตก
ไข่มันบ่
แม่นไข่มันเบิด
แต่พอได้ไหน
ພໍແລ້ວບໍ່? ກິນໄດ້ດົນ ພໍແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ ພໍແລ້ວ.
ບໍ່?
ຊັ້ນຈະບໍ່ອີ່ມ.
ເວົ້າໄປ ກິນກະແລ້ວ ກິນນຳເບິດ.
ໂອ້ ໂອເຄ ເຜັດພໍດີ ພໍດີວ່ະ ເຜັດບໍ່ແຮງ. ໂອ້ ມ່ວນຄັກ ສຽງຝົນຕົກ
ສຽງຝົນ ດັງເປັນດັງພີ່ນ້ອງ.
ມັນຈະນອນຢູ່ບ້ານເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ຍາມນີ້ຄັນຝົນຕົກ ຄັນຢູ່ບ້ານແບບນີ້ນີ້ ຕັ້ງວົງເຫຼົ້າແຫຼະ ຄັກຄືຫຍັງນີ້.
ໂອ້
ຝົນຕົກ
ມາສ້າງວ່າຈັ່ງຊັ້ນ.
ເອົ້າ ດີໆຕົວະ. ໂອ້ ມັນກໍແປກເລີຍເດ້ ຝົນຕົກເດືອນນີ້.
ໜ້າຝົນບໍ່ນີ້?
ແມ່ນບໍ່?
ຝົນຕົກກໍຊິໜ້າຝົນຕົວະ.
ຝົນຕົກນອກລະດູ.
ໂອ້ ແຊບຄືແຊບເລີຍ ຖືກໃຈຫຼາຍ. ຂ້ອຍອີ່ມແລ້ວຂ້ອຍ.
ບໍ່ແມ່ນຝົນຕົກ ຝົນຕົກໄອ້ທົ່ວປີໝົດ.
ອີຫຍັງກ່ອນນະ?
ໃນເດືອນ 2 ຝົນຕົກລະ ຄືຊິມາໄວແທ້ຝົນນີ້ກໍໄດ້.
ຟ້າວຕົກເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະຖ້ານ້ຳຢູ່ ໃສ່ໄຖນາ.
ຟ້າວຕົກຟ້າວແລ້ງວ່າຕິ.
ປາດ
ເອົາແມ່ ເອົາ
ອີ່ມແລ້ວ ຂ້ອຍອີ່ມແລ້ວ. ໝົກໜອງງົວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜ້າຕາເປັນປະມານນີ້ແຫຼະ ໝົດແລ້ວ.
ໜອງງົວ ແຊບຫຼາຍ ແສນ ບໍ່ແມ່ນໜອງງົວ ໜອງໄກ່.
ເອົາ ໜອງໄກ່. ໂອ້ຍເນາະ
ພວງໄກ່
ໜອງໄກ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສອງສາມມື້ກ່ອນ ເອົາຂຽງມາຕັ້ງປຶບ ຫາແນວກິນແຊບໆມາຝາກພີ່ນ້ອງເພິ່ນ. ໂອ້ ນົວ ນົວແບບກົມກ່ອມໃໝ່ ຂ້ອຍຍອມຮັບວ່າມັນແຊບອີ່ຫຼີ.
ບໍ່
ບໍ່ແມ່ນມາເວົ້າຍ້ອງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນຍ້ອງກິນນຳເຫຼົ້າເດ້ນີ້ ມັນແຊບອີ່ຫຼີ. ເອົາ ຈັດ
ຄຳສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ ໂອ້ ປາດ
ພໍກໍເບິດ.
ເອີ ເບິດແລ້ວກໍອີ່ມໜ້ອຍໜ້ອຍ.
ອີ່ມພີ່ນ້ອງ.
ສົດໜ້ອຍ ດຽວສົດນະ ສົດເບິດເລີຍ.
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแนวแซ่บแนวนัวฝนกระตกมื้อนี้ยังวะ
บรรยากาศก็ดีๆ เอ้า พี่น้องเอ้ย
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ
เอ้า
อิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ย
อิ่มอิ่ม
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไล
กดไลค์ครับ
เป็นกำลังใจได้เด้อ แล้วก็กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจได้เด้อ สิ่งที่สำคัญอย่าลืมสั่นกิ้ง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  เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับผม
เอา สองคนสองอ้ายน้องเฮาก็สิอำลาพาจาก
อำลาพาจาก
เพียงส่ำนี้แหละ
ครับ
เอา
สำบายดีครับพี่น้องครับ ฝนก็ตกแล้วไปแล้ว ได้สิเปียกไป อ้ายเก็บ
แม่นๆๆ
เก็บ
เปียกแล้วข้างหลังอะ
เอาไปผม